ต่อครับต่อต่อ ทีนี้ ขึ้นท่อ อะไรอ่ะ ฮึบ โอ้แสบตา รถคันนั้นขอฉันเถอะนะ รู้ไหมว่าฉันอยากได้รถคันนั้น อะไรอ่ะ ต้องใช้บัตรเหรอบัตรอีกแล้วเหรอ เอาบัตรในตู้มาเสียบเลยได้ไหม
ตายสิ ต้องใช้คีย์การ์ด
ใช่ อุ๊ยอะไร โบ ไอโบ
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
โอ้ my god อ๋อ
ออกไปนะเว้ย
เออออกไปดิ มันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อโดนโดนแน่ อ้า เอา
นั่นใคร
<coughs> นั่นใครอ่ะ
ระวังหน่อยสิ
เฮ้ยใครอ่ะ นี่นี่นี่ โบโหมองหน้ามองตาตาใส่เจ๋ว ใครอ่ะ
ลดปืนลง
เอด้า เอฟ บี ไอ
โทษที ขอบคุณนะ
โอ้ <coughs>
ที่ช่วยผมไว้
ขอบคุณครับผม
น่าแปลกที่นายยังรอดมาได้นานขนาดนี้
<coughs> เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะเจ๊
เอฟบีไองั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
โทษทีนั่นเป็นความลับน่ะ
คุณจะไปไหนอะ
อืมใช่คุณจะไปไหนอ่ะ
ทำเพื่อตัวนายเองเถอะนะ ช่วยหยุดถามแล้วก็รีบไปจากที่นี่ซะ
ไม่เอา นานๆจะได้เจอคนนะรู้ไหม ขอไปด้วยคนสิ ไม่ได้
นี่ผมยังคุยกับคุณไม่จบนะ
ใช่ผมจะคุยกับคุณไม่จบนะ ต้องมาคุยให้รู้เรื่องหน่อยสิเอด้าเอ้าหาย เอด้า ไปไหนแล้วอ่ะ เจ๊เฮ้ยอะไรครับกระสุนกระสุนเพิ่มขอบคุณครับ อันนี้คือ แผนที่สถานีตำรวจชั้นใต้ดิน โอเคครับผมขอบคุณครับ <coughs> ตายยัง ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ไม่ต้องลุกมา ลงไปนอนอีกรอบ นี่ ตายยัง ยังไม่ตายอีกเหรอ ถามจริงดิ ถามจริงมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามจริงสิ โอเค มันจะมีเสียงแห่แห่ อืมอุ้ยติด จานแดง อีกตัวหนึ่งอะตายยัง นี่ตายแล้วโอเค ไม่ต้องนั่ง เฉียกตองนัด นี่ตายแล้ว ท่านแน่ จะลุกมาละสิพอดีว่าผม มันยิงแม่นซะด้วยนะ อืม เอ้า ตายเลยเหรอ นี่ตายยัง นั่นแน่ โอ้ my god ระเบิดระเบ้อ สวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ <coughs> อืม กดไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น อยู่ทำไม โอเค เอ้าคน
หวัดดี
เฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อมนุษย์นี่นะ ว่าไงมนุษย์
นายอยู่นี่นานแล้วเหรอ
ก็นานพอดู นี่เหลือแค่เราแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ยังมีพวกเราอีก
โอ้ นั่นข่าวดีเลยคิดว่านะอย่างน้อยไอรอนก็ส่งนายมา
ใช่ หมายถึงผู้การไอรอนใช่ไหมเขายังอยู่นี่งั้นเหรอ
ใครสนกันล่ะป่านนี้คงโดนแดกตายห่าไปแล้วมั้ง
หมายความว่าไง
<laughs> ตายห่า
เวรนั่นคือคนที่สั่งขังฉันนะสิ
ฉันว่าเขาต้องมีเหตุผลแน่
อ้าว
ก็แง่ล่ะ
<coughs>
เพราะฉันคือคนที่คิดจะแฉเรื่องเน่าๆของมันไงแล้วมันก็คงจะเน่าเฟะจริงๆนั่นแหละฉันว่า
อืม
นี่ ฉันมีข้อเสนอให้นาย ถ้าปล่อยฉันออกไปฉันจะให้ไอ้นี่ ไม่มีทางอื่นออกจากลานจอดรถได้หรอกเชื่อฉัน
โทษทีนะคงทำงั้นไม่ได้ ฉันต้องคุยกับผู้การก่อน
ฟังนะ เราทั้งคู่ก็เหมือนนักโทษที่ติดอยู่นี่ เพราะงั้นเรามาร่วมมือกันและช่วยกันดีกว่านะ เวรเอ้ยมันมาแล้ว
อะไร อะไรที่กำลังมา
ไม่เอานะอย่าทำตัวกวนส้นนักเลยแต่ต้องใช้นี่
อืม
แค่ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่
โอ๊ย อะไรอ่ะ โอ้โห my god เออ
พระเจ้าช่วย
เอาไม่นะ อะไรอ่ะ <coughs>
นั่นใครอ่ะ
ใครอีกอะอ๋อเจ๊
นี่ฉันเอง ช่วยหันไอ้นั่นไปทางอื่นด้วย
โอ้ยขอโทษ
ผมแทบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
พอดีว่ามันแข็ง เอ้ยไม่ใช่
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ฉันบอกนายแล้วไงให้รีบไปจากที่นี่ คงไม่อยากมีจุดจบเหมือนเบนหรอกนะใช่ไหม
ไม่เอาหน้า
คุณรู้จักเขาเหรอ
อ๋อเขาชื่อเบนเหรอ
เขาเป็นสายข่าว มีข้อมูลที่จำเป็นในการสืบคดีของฉัน
งั้นเขาก็พูดเรื่องจริงสินะ
เอ้าเหรอ
เฮ้ยคุณจะเอาแต่เดินหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่
ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย
อุ้ยขอโทษ ผมขอรู้ชื่อคุณหน่อยได้ไหม
ผมลีออนเคนเนดี
นั่นสิ
งั้นหาทางออกซะลีออน ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วเราค่อยมาคุยกัน
โอเคได้
ฉันชื่อเอดา
ได้เลยครับ คุณหญิงเอด้า บัตรจอดรถ
ฉันต้องรับข้อเสนอสินะ
ใช่ ฉันต้องรับข้อเสนอนายสินะ เอาละฮะ อะไร อุ๊ย ไอ้นี่ไงที่เราต้องการ หมุนหมุน ตรงนี้คือ เหมือนเราจะต้องไปหาฟิลเตอร์นะฮะ ในการใช้งาน อันนี้คือนะฮะ แผงควบคุมพลังงานห้องขัง แผงควบคุมพลังงานของมันพัง ใครสักคนที่จะดูแลจุดนี้ช่วยมาแก้ไขด่วน ฉันถือว่าทุกคนรู้กันหมด แต่ก็นะ ไอแผงควบคุมเนี่ย มันเก่ามาเป็นชาติแล้ว เราเลยต้องทำชิ้นส่วนแผงควบคุมพลังงานขึ้นมาใช้งานกันเอง เพราะไม่มีใครผลิตมันแล้ว อันที่เหลือๆอยู่ก็เก็บไว้ในห้องปั่นไฟ ห้องปั่นไฟเหรอ เพิ่มเติม ฉันรู้มาว่าชิ้นส่วนแผงควบคุมพลังงาน มันเหลืออยู่แค่อันเดียว ในห้องปั่นไฟ ลองไปถามคนที่มาซ่อมระฆัง ที่หอนาฬิกาดูสิ เขาน่าจะมีสักอัน ใครสักคนก็ได้ช่วยไปขอมันมาสักอันหนึ่ง และพูดดีๆกับเขาด้วย ได้โปรด โอเคครับผม เอ่อ ได้โปรดส่งแผงพลังงานมาให้ผม เดี๋ยวนี้ อะไรประมาณนี้ป่ะ โอเคฮะ ไปออกได้ไหม ยังออกไปได้ทางนี้ออกไปได้ เดินไปทางนี้ก็ได้วะ นี่แหละเดินกลับทางเก่า ที่เราเข้าประตูนู้นไปฮะในท่อของเรา ล็อกอยู่นะ โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเคย เฮ้ยเฮ้ยเสียงหมาหอน เอาละฮะ บันเทิงกูอีกแล้ว นี่อะไรบ้างไอเทมอ่ายา ขอบคุณครับ สมุนไพรไว้ใจผม อุ้ยไอโบ โบ ทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลย หืม อืม โบ โบเมื่อกี้ทำร้ายฉันอย่างนั้นเหรอโบ ตาย แต่จริงผมก็ไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่ผมมีอดีตกับมัน <coughs> ผมกลัวว่าเสียงมันจะโผล่มาดังขึ้นไงเวลาแบบ มีเหตุการณ์แล้วแบบจะวิ่งมาเป็นฝูงอะไรอย่างงี้กัน เดี๋ยวบอกต้องมีอีกอะ ห้องคุ้นๆเหมือนเดินมาแล้วอ๋อยัง บันได มันเราจะเปิดได้ปะ อ่าเปิดได้จริงด้วย เสียบเลยละกัน หมุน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  อืมฉากคลาสสิกเหลือเกิน ขอสำรวจห้องด้านหน้ากันฮะ มีอะไรเปล่า เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ บันทึกชันสูตรเลขที่ห้าสามสี่เจ็ดเจ็ด ชายผู้เสียชีวิตจัสตินแฮนสัน เพศชาย คอเคเซียน สามสิบเก้าปี เจ้าหน้าที่สังกัดเจ้าหน้าที่ที่พบว่าเสียชีวิตในห้องขัง มือทั้งสองข้างเขายังกำแน่นอยู่ จึงถูกทำร้ายร่างกายด้วยความรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิต มีความเป็นไปได้สูง ที่จะเสียชีวิตหลังจาก เปิดอ่าหลังจากเวลาปิดไฟเข้านอน ผู้เสียชีวิตนั้นรู้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องพฤติกรรมทางอาการทางจิต ด้วยการ ชอบขโมยของและ เริ่มมีพฤติกรรมแบบนี้มากขึ้น หลายครั้ง ที่น่าตกใจคือเขายังไม่หยุดพฤติกรรมการขโมยแม้ว่า ตัวเองจะยังอยู่ในห้องขัง ห้องขังห้องขัง <laughs> ซึ่งนั่นสอดคล้องกับ ผลตรวจทางการแพทย์ของเขาเขาขโมยอะไรมากัน อืม อ้าวเปิดได้ กดค้างไว้แล้ว ดึงเหรอ โอเคติดฮะไม่มีอะไร อ่าสมุนไพรไว้ใจผม ขอบคุณครับ อันเนี้ย อุ้ยริกกี้ ตกใจ ริกกี้ แมวหน้า อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะแฟดเหรอ เก็บครับระเบิดแฟดผสมไปเลย ตายแล้วนะโอเค โอเคดีไม่มีอะไรฮะ เอ่อ ไม่เปิดไปแล้วกันเนาะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องเปิดดิ มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าเราอะฮะอ๋อเป็นสาวน้อย โอเค อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้ล่ะ อุ๊ยมีขาคนฮะ เฮ้ยนาย เฮ้ยมีเสียงอะ มีเสียงอะ อะไรอะ อุ๊ยกุญแจขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้แม่งลุกมันลุกมันลุกลุกทำไมลุกทำไม ยังยังยังไม่จบไม่จบ ไม่จบหลังเข้าอีกเหรอ เอาหลังเข้าเอานี่ไปกินซะอือเอานี่ไปกินเอ้ย หลังเข้าไอ้นี่ยิงเช็คไปแล้วนะเองจะลุกมาลุกมาทำไมหือ เหนียวกว่า เหนียวกว่าบอสอีกนั่นเราเนี่ยฮะ อืมเหนียวกว่าบอสอีกนั่นเราฮะ โอ้ reload ฮะสักครู่ โอเคอันนี้ไม่มีอะไร <coughs> ได้กุญแจมาแล้วฮะ โอเคเรากลับทางนี้ได้เลยเนาะขึ้นทางนี้ได้เลย เราจะไปสู้ลีออนสอเคนเนดีผมได้ อะไรห้องอะไรอีกเนี่ย อุ้ย สมุนไพรไว้ใจผม ผสมเลยละกัน ผสม ผสม นี่ สามสีสมุนไพรสามสี นี่ไหม เฮ้ยกล่อง กล่องอะไรอ่ะ อ้าวขอบคุณครับ กล่องเครื่องปั่นไฟ gunpowder เราไปเก็บ gunpowder กัน ต้องไปครับกระสุนก่อนดีกว่า <coughs> แถวนี้มีอะไรไหมเอ่ย แถวนี้มีอะไรแถวนี้มีอะไร อะไร อ่า อ่าเก่งครับเก่ง ขอบคุณครับอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร หืมมาเป็นตัว โบ้เหรอ
ไม่เอ้ย
แม่งเอ้ย โบ้ไอ้โบ้ ไอ้โบ้
จ้า
ไอ้โบ้ มาอีกไหมอ่ะ ไอ้หมาพวกนี้มันอันตรายฮะ เสียงระทึกจะหมดแล้วไปห้องเมื่อกี้เนาะ ผมขออนุญาตเปิดดูแมปก่อน ห้องทางนี้ปิดทาง เดินเข้าห้องกลางครับแล้วก็อ้อมมาโอเค ซ้ายวนขวา ตกใจตกใจอย่าอย่าไอ้นี่ อยู่ก็จะมาเล่นผม แหมร้ายจริง อย่านะอย่านะอย่านะ เกรงใจปืนในมือด้วยนี่ เอ็ม พี ห้า เลยนะ อุ้ยแม่งไอหมาวิน จอสั่นครับจอสั่น โอ้ มันทำให้เราตกใจ มีไหมโบ ถูกทางบอกว่าไม่ถูกทางนู้น ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยสนามยิงปืน เอ้าคนเดินได้ ไม่มีกุญแจเปิดห้องได้ฮะ เจ๊เจ๊ เจ๊ มากับผัวสองคนเหรอเจ๊
ไอ้ทุเรศเอ้ย
กล่องเหลืองเหมือนเราจะเก็บได้ฮะ
นี่มันบ้าไปแล้ว
<coughs> การจำหน่ายอุปกรณ์ อุปกรณ์จำหน่ายออกนะฮะกุญแจลาดตระเวนเจ็ดสาม เจ็ดสี่สามเก้า ข้อมือข้อมืออะไรข้อมูล กุญแจที่หักไม่สามารถใช้งานได้แต่ยังสามารถเปิดกระโปรงหลังรถได้ จูอุปกรณ์อุปกรณ์ไร้สายอ่ากุญแจไร้สายได้โอเคเก็บฮะ นี่คือกล่อง กล่องแล้วเราก็เต็มแล้วเราก็เต็ม พอเราเต็มเราก็เต็ม ขออนุญาตดูก่อนนะ แผ่นใบปลิวแผ่นใบปลิวคือ ข้อความจากนายแรคคูน สวัสดีเด็กๆนี่คือเพื่อนของเธอจากสวนสัตว์เมืองแรคคูน เยี่ยมสุดๆไปเลยที่ได้เจอกับพวกเธอ วันนี้ ฉันอยากจะคุยเรื่องบางอย่างของฉันที่สำคัญที่สุด พวกเธอรู้จักตุ๊กตามิสเตอร์แรคคูนกันหรือเปล่า ฉันรู้มานะ ว่าเด็กดีเด็กเด็กไม่ดีบางคนเอาตุ๊กตาของฉันไปเป็นเป้าซ้อมยิง นั่นทำให้ฉันเสียใจมากเลยล่ะ เด็กดีต้องไม่ทำร้าย ทำร้ายอ่าไม่ทำไม่ใจร้ายแบบนั้นนะ รู้ไหม <coughs> และมันยังอันตรายมากๆดังนั้น ห้ามทำเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม ไว้เจอกันที่สวนสัตว์นะ มิสเตอร์แรคคูน จบรายงาน เอ่ม เอ่มไม่รู้สินะก็ซัดไปแล้วหนึ่งตัวนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากได้ นี่ยิงยิงเช็คอีกรอบ มันจะ นี่ไงกุญแจของเรา มีอะไรไหมอ่ะ โอ้ยยะ โอ้ยยะคือกระเป๋าเต็มฮะตอนนี้ เต็มแบบแน่นเอียดเลยแหละบอกตรง gunpowder อยากได้ gunpowder ก่อน ขอไปดูก่อนนะว่าในนี้มีอะไรไหม ฉันต้องการกระสุน อ๋อได้กระสุนลูกซองฮะ ขอบคุณครับ นี่เป้าซ้อมยิง นี่เป้าซ้อมยิง ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ กล่อง เปิดได้นี่ไง ได้กุญแจ ขอบคุณครับ เราจะเปิดใช้งานแล้วต้องสำรวจสินะ แล้วก็ รู้สึกทางนี้จะเป็นทางออก ใช่จริงต้อง อุ๊ย อุ๊ย โบ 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 อุ๊ย ไม่ไหม ไม่ไหม
พระเจ้า
โบ โบ อย่า โบ อย่า กุญแจรถ กุญแจรถ เขาบอกว่าเปิดได้ เห็นไหม ไม่เสียง โอเคครับ ทางนี้ ได้อะไรฮะ ด้ามปืนพันท้ายนรสิงห์ ผสมได้แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนกระเป๋าผมจะเต็ม อะไรมีโบอีกอะ อย่านะ อย่านะ ดูปืนในมือด้วยนะ อย่านะ อำนาจในมือของฉันมันเยอะและยิ่งใหญ่ กุญแจ กุญแจใช้เสร็จแล้วทิ้งเลยฮะ นะ gunpowder กัน gunpowder ทำออกมาแล้วมาผสม ผสมกัน โอ้ ยี่สิบห้านัดขอบคุณครับ สมุนไพรเก็บไปก่อน กล่องอิเล็กทรอนิกส์เก็บไปก่อน กุญแจระเบิดมือ ลูกซอง ใช้อยู่นะ ขออนุญาตเซฟ